ไปแล้วพ่อไปแล้ว
What? นี่ครับผม นี่นะ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนพี่นานาวันนี้ได้บ้างก็ <coughs> ได้พาเพื่อนๆมาที่หมายไอ้คลองหกบนนะหรือหรือหรือที่นานาเขาเรียกกันว่าคลองตะกักนั่นแหละครับผม เป็นครั้งแรกของน้าบังกับน้าเอที่ได้มาที่นี่ฮะ วันนี้ตอนน้าบังมาถึงนะน้าบังขี่ไปถามนานาที่เขาตกกันอยู่ด้านในเขาว่ามันเงียบๆอะไม่รู้ปลาจะมีตัวกินหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวไงวันนี้เรามาลองเช็คกันดูฮะ นี่ก็ กี่โมงนะเนี่ยน้าเอกว่าจะได้ลงเบ็ด
เกือบเก้าโมงค่ะ
เกือบเก้าโมงอะฮะ ไปเดี๋ยวเรา <laughs> เบ็ดยังเบ็ดยังเลี้ยงๆอยู่แล้วนะเอครับยืดคันยืดแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวนะบังเตรียมเตรียมปั้นนี่เป็นอ่าชุด ชุดหน้านี่ก็เป็นชุด
ชุดที่ใช้เมื่อคลิป
ชุดเดียวกับเมื่ออ่าคลิปก่อนนะคลิปคลิปที่คลิปที่แล้วฮะนี่
เมื่อคลิป ที่แล้วเนี่ยค่ะ
เป็น ของนะบังเป็นตะกร้อวิ่งครับตะกั่วสามสิบกรัมเพราะน้ำที่นี่ค่อนข้างแรงฮะ น้ำค่อนข้างแรงเดี๋ยวนะบังใช้สามสิบกรัมก็คือลูกที่อันอันชุดเดียวกับเมื่อวานเลยฮะ ไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุย ตกปลาดูที่หมายนี้กันว่าเราจะพอเจอตัวปลานิลไซส์สวยมั่งหรือเปล่า <laughs> ไปแล้วเพื่อนไปเดี๋ยวได้บ้างไปปั้นเหยื่อแล้วเดี๋ยวเราเริ่มตีเบ็ดกันแล้วนะเอเขา จะปั้นก่อนแล้ว
ยังไม่ได้ผสมน้ำเลย
เอาเหยื่อยังไม่ผสมน้ำอ่ะนึกว่าผสมไม่ให้ เหยื่อเนี่ยก็เหมือนเดิมครับผมเหยื่อตกปลาได้บ้างหัวกล้วยนั่นแหละแต่นะเอนะเอผสมมือหมาน หมานหรือเปล่า
หมานเมื่อวานหมาน
เมื่อวานหมานอยู่ไง
วันนี้ไม่รู้
เดี๋ยวนะบางเกี่ยวเม็ดโฟมรอเลยดีกว่า หมายนี้จะ จุดจุดที่จอดรถรถยนต์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะจุดที่เป็นร่มไม้ฮะแต่รถยนต์จอดได้เยอะแต่ว่าจุดที่เป็นร่มไม้จะไม่ค่อยเยอะ
ตรงนี้น้าเอกับน้าบังก็ได้มาลงตรงต้นก้ามปูใหญ่กับต้นตีนเป็ดค่ะต้นพญาสัตบรรณ
ตรงหน้า ใกล้ๆกับ ใกล้ๆกับทางทางออกแล้วพี่พัดเลยฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ปกติแล้วเขาจะตกกันอยู่ข้างในนู่นนะแต่พอดีวันนี้มาแล้วมันเต็มหมดแล้วฮะ
ตรงจุดนี้ว่างก็จอดรถได้แล้วก็มีร่มก็เลยเลือกลงตรงนี้ค่ะลองดูว่า
จุด จุดนี้มันว่างๆใช่
เราจะเจอตัวปลานิลหรือเปล่า
น้ำน้ำดีแต่น้ำดีมากนะคลองเนี้ย
แต่คลอง น้ำ น้ำสวยอยู่น้ำน้ำขึ้นนะ
น้ำขึ้น
ช่วงที่ปลาเขากินจะจัด
ตอนนู้นน้ำแห้งๆนะ <laughs> ที่นานาก็ตกกันเยอะ
ตรงใช่ค่ะตอนนู้นนายกับน้าบังก็ไม่ได้มากัน มาไม่ทันเขาไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ตื่นสาย
<laughs> ตื่นสาย
นี่วันนี้ก็
เอา เอาแค่ที่เรา
ถ้าจะง่วงอีกแล้วเนี่ย
เอาแค่ที่เราพอพอได้ ไม่ต้องไปฝืนมากอะ ตกให้สนุก
ได้ ได้แล้วค่ะนี่เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ
เอาไปใกล้ๆเอาไปใกล้ๆให้
นี่จะประมาณนี้ค่ะ
เพื่อนดูใกล้ๆมา ถือไว้ก่อน ขอสักปั้น นี่ฮะ เหยื่อที่นายเอผสมมา เอาใส่ตะกร้อแล้วก็บีบแค่นี้พอครับผม
ยังไม่ได้เอาตะกร้อไปแขวนเลยค่ะเพิ่งเอาใส่
น้ำแรงๆนี้เราก็เหยื่อเหนียวๆหน่อย
เพิ่งแขวนได้อันเดียว
นี่ฮะ ของน้าบางจะปั้นไม่ค่อยมีความสวยงามหรอกครับเหมือนของน้าเอครับ ของน้าเอเขาลูกเขาจะกลมดิ ของน้าบางก็ตามมีตามเกิด <laughs> ไปแล้วไปตีเบ็ดดีกว่า ฉลามเอ้ยโลมาเอ้ย
อยู่ในทะเล
อยู่ในทะเลไม่ได้อยู่นี่ อุ้ยปลาอะไรไม่รู้ โอ้เจ้าฉลาม
ได้ด้วยเหรอ นี่ค่ะ โอ้ดูมือ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวแขวนกิ๊บก่อน
ล็อกกิฟด้วยนะ
เมื่อวานไปลูกหนึ่ง
วันไม่ล็อกกิฟหายไปเลยลูกหนึ่ง
ไม่ได้ใช้เป็น
ไม่รู้ไม่รู้นะเอหรือนะบางเลยแต่นะบางว่าล็อกแล้วแหละ
ไม่ได้ใช้เกือบสามปีแล้ว
นะเอไม่คุ้นมือ
นี่ค่ะ
เกี่ยวได้โยนเลยนะเมื่อวาน
นี่ ก็จะเป็นของน้าเอเป็นตะกั่วยี่สิบกรัมค่ะตะกั่ว ลูกปัดแล้วก็
โอ้โห ปลาตัวนั้นปลาแล้ว
ตัวสายหน้านี่จะประมาณประมาณสิบเซนได้ไหมนะบังสิบเซน
ประมาณสิบเซนนะของเราจะประมาณสิบเซน
ตัวชิ่งหน้าก็ประมาณห้าเซนค่ะ
ประมาณห้าห้าเซนหกเซน
ก็จะตัวเบ็ดเป็นบนล่างค่ะ อันนี้จะเป็น ศูนย์จุดแปด ตะกร้อเป็นตะกร้อ handmade ตะกร้อดัดมือ ก็ถ้านะนะ สนใจก็มีใช่ไหมนะบัง
ฮะ
ถ้านะนะอยากสนับสนุนตะกร้อ
ได้ฮะสั่งได้ฮะสั่งได้เฟซบุ๊กนะบังฮะ นะเอเฟซบุ๊กนะเอก็ได้
ของเราก็จะมีเป็นตะกร้อตายกับตะกร้อวิ่งค่ะที่ทำอยู่
แต่ค่อยๆทยอยสั่งนะฮะอย่าสั่งกันเยอะ
ของลุงโยอะ ของนายโยอะ ยังไม่ได้ทำให้เลย
เหลือ เหลือเวลาไว้ให้นะบังตกปลามั่ง <laughs> ทยอยสั่งนะครับว่า สนับสนุนนะบางก็ ช่องทางนั้นก็จะมี ตัวเหยื่อกับตะกร้อนั่นแหละเพื่อนๆสั่งได้ฮะ
สนับสนุนการเดินทางอะ
สนับสนุนการเดินทาง
ใช้คู่กันได้ผลเนี่ยนี่
ต้องใช้คู่กันเหยื่อน้าบังต้องใช้กับตะกร้อน้าบังฮะ
นี่เป็นไงขายเก่ง
จะได้ผลดีจะได้ผลดีขึ้นอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ขายเก่งไงนะ เหยื่อน้าบังใช้คู่กับตะกร้อน้าบังได้ผล ไม่ได้เยอะก็ได้น้อย
แต่ได้แต่ได้แน่
ได้แน่
ปลามีตัวขึ้นนะตัวใหญ่อยู่ ผ่านแล้วคุณ เดี๋ยวนะ
หืม
เดี๋ยวนะ
จากเหรอ จากไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ปลาอะไรปลานิล
ฮึบ วันนี้มาแต้มแล้ว แดงแดง หางแดงฮะ แบบนี้ปลาตะเพียนฮะ เดี๋ยวผม ของเอ็นปลาตะเพียนฮะเข้ามาดึงอีกตัว ไซส์ใหญ่ตะเพียนไซส์ใหญ่ฮะ เดี๋ยวผมมาแต้มฮะตะเพียนไซส์ใหญ่นะ ตะเพียนครับ วันนี้ไม่ค่อยลงนะเหมือนมันลอยอยู่ เหมือนมันยังลอยอยู่ยังไม่ลง ตกตะเพียนรอไว้ก่อน What?
อะไรนะ เดี๋ยว
ปากคุณเปิดไปเลย <laughs> ฝั่งไม่เข้า นั่นแหละตรงนั้นแหละ จุ่มไปเลยจุ่มไปเลย อุ้ย
ไม่มีจอ มันไม่คือ เออ
ถ้าอยู่ชนชนต้องลองต้องวิ่งเข้าไป
มันจะลงไปไอ้นั่นพ่อมันจะลงไปตรงไอ้ตะกร้ามันมีตะกร้าหนูบอกว่ามันมีตะกร้า มันมีตะกร้ามันจะไปลงตะกร้านั่นน่ะ เล่นอยู่นอกนั่นแหละ มันเห็นตะกร้าจะเข้าตะกร้า
โอ๊ยครับเออ ได้ได้ได้แล้ว โอ้โห
สวย
เข้าแล้ว
เนี่ยมันมีตะกร้าอยู่ในนี้เต็มเลย
เนี่ยกินหน้านั่นแหละ เนี่ยทางขวาหนูเนี่ยฝาตีทางขวาทางขวา
ก็ ไม่ใช่ เนี่ย มีแต่ตะกร้าอยู่ในนี้มันจะเข้าตะกร้าน่ะมันมุดเนี่ยนะ
เออ
มันมีตะกร้าเต็มในน้ำโอ้ยหนูสั่น
หรือว่าจะไม่ลงแล้วแหละ โอ้โหขึ้นนานมากเลยไม่ยอมลงกิน โอ้โห นี่ครับผม โอ้โหใหญ่เลยเนี่ย ว่ามันขึ้นขึ้นอยู่ต้องโดน เริ่มลงเริ่มกินบ่อยขึ้นแล้วนะแม่ ไหนอะ กินทางขวาหนู ตัวอ้วนนั้นเลย ไอ้แต้มฮะ โอ้ย นี่ครับผม อยู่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 มันยึกยึกอยู่นะ นั่นน่ะ เฮียนะ ไม่โดนเนี่ย <laughs> เอามาไว้นะป่าเก็บไว้อยู่เอาไว้ลาด
อย่างนะไม่รู้ตะกั่ว
โอ้ยกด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 สองขวาสองขวา
ทางไหนอีก เดี๋ยว
ยังอยู่ยังอยู่ยืดหัวสั้นแล้ว อุ้ยโอ้ยแข็ง ไอ้แต้มฮะ ลองดู มาดูแล้ว ดูสิเนี่ย เฮ้ยติดกิ่งไม้
หนักไหม หนักปะล่ะ เอาชัวร์
วิ่งมานี่แล้วอ่ะ
เอาชัวร์
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาตะเพียนยกเลย ยกเลยยกเลยยก
ลบลบลบขึ้นลบขึ้น
ยกยก
โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยฮะ โหนี่เป็นตัวใหญ่มากนะเพื่อน
ไปแล้วพ่อไปแล้ว อยู่เปล่า ช้าแหละ
มันมันมันทำอันนี้ด้วยเลย
ข้าม ข้ามมา
เออข้ามมา อ๋อมันติดอะไรมานะ
อ๋อมันติดอันนี้
ขวางอ่ะ
โอ้โห
โตน้ำมาเลย
เอายกยกยก
ปล่อยเลย อ๋อติดเอ็นมาแม่
อ๋อมันติด ติดเอ็นอีกอันนึง ติดเอ็นคันนู้น ดึงซะ ที่มันหนักอะมันติดเอ็นคันนั้น
ติดคันนู้นมาด้วย เดี๋ยวจะพอ
ดึงซะ หัวใจจะวาย
ได้
มีค่ะ จะเอาคันละบางลงน้ำให้ได้เลย
หลอกกันได้พันกันมาเดี๋ยวเละเลย ว่ามันหนักอะไร ม้วนก็ไม่เข้า <laughs> ดิ้นอย่างเดียว
เออ เพราะว่ามันไม่ยอมขึ้น
หรือว่าเป็นตะเพียนใหญ่นะ ตึ๊ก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 ใต้น้ำมันไม่ลอย เป็นปลานิลมันต้องลอย
ดึงอยู่ดึงอยู่ โอ้ติดต้นไม้ ไม่ยกสูงเกินไป
ฮะ
ยกสูงเกินไป
ยกสูงอะไรอันนี้เป็นปลานิลนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเบ็ดเกี่ยวนี่ก่อน เดินไปถึงแล้วก็แน่เลย เออปลาดินอุ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว อะไรนะ สวยนะแม่
เขี้ยวจัง
ฮะ
บอกว่าตัวแค่นี้เขี้ยวจัง
<laughs> มันพ้นเราหรือเปล่าเนี่ยผักเนี่ย
ไม่น่าผล
มันมันดึงไม่ได้มันมาเยอะเลยนะยาวมาเลยเนี่ย
อันนี้ไม่แต้มแล้วค่ะ แต่เล็บติ๊ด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 
ไปนี่ไปสวยไปสวย ลงน้ำหรือผักกันตรงนู้นมาเป็นแถวเลย
ไปไป ดึงอยู่พ่อดึงอยู่
ความตัวสวยนะสีเสือสวย
สีขาว
เออตรงใหญ่ๆป้านๆหลายแต้มไหม
มันไปกินอยู่ชายนั้น
เออกินอยู่ริมนู้นที่เดียวเลย มาเพื่อนเดี๋ยวนี้นะบางก็คงต้องพอแต่แค่นี้ฮะ เพราะว่านู่นนะเรามาเล่นน้ำมัน ตูมตามตูมตามแล้วตกปลาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวพอแค่นี้วันนี้เดี๋ยวเราเก็บของแล้วกลับเลยฮะไป เดี๋ยวไปดูผลงานปลาเดี๋ยวได้บางเอาปลาขึ้นก่อนแล้วค่อยเก็บเบ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะบางเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
เสือครับผม ทางไหน
ทางนี้แหละ
นี่ฮะ ผลงานของเราก็ประมาณนี้ครับผมตั้งแต่ประมาณแปด กี่โมงนะเรามาเก้าโมง
เก้าโมง
เก้าโมงถึง นี่กี่โมงเที่ยงแล้วมั้ง
เที่ยง
เก้าโมงถึงเที่ยงฮะ
เที่ยงกว่าแล้วค่ะ
เที่ยงกว่าแล้วพอดีเขามาเล่นน้ำเล่นอะไรกันแล้วเราตกปลาไม่ได้แล้วก็โดดน้ำกันตูมๆเลย
เขามาผูกเชือกกระโดดน้ำค่ะ
แต่ก็คงต้อง ลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้ติดตามชมผลงานเราสองคนใหม่ในคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ